เบื้องลึกทำไมมวยไทยยังไปไม่ถึงโอลิมปิกก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะดร.สุปราณีเผยมวยไทยใกล้ได้รับการบรรจุในกีฬาโอลิมปิกเหลืออีกเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นชี้อุปสรรคสำคัญคือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่ให้การสนับสนุนอิฟมาทั้งที่การเข้าสู่โอลิมปิกจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้มวยไทยมหาศาลพร้อมระบุสมาชิกอิฟมาเตรียมหารือเพื่อวางแนวทางหลังเสร็จศึกชิงแชมป์มวยไทยโลกด้านทนายอนันตชัยยืนยันหากดร.สุปราณีไม่ยื่นจดลิขสิทธิ์มวยไทยคงเสียท่าให้กุนขแมร์หลังจากที่กัมพูชามีความพยายามที่จะเคลมมวยไทยโดยได้ยกเลิกกีฬามวยไทยในการแข่งขันซีเกมส์ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพซึ่งจะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้และบรรจุมวยเขมรที่มีชื่อว่ากุนขแมร์เข้าไปแทนพร้อมทั้งอ้างว่ามวยไทยมีต้นแบบมาจากกุนขแมร์ส่งผลให้ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเรื่องราวของมวยไทยกลายเป็นประเด็นที่ทั้งคนไทยและต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากแต่หลายคนอาจไม่ทราบว่าขณะที่มวยจากกำแพงอย่างกุนขแมร์โอ้อวดว่าจะก้าวไปสู่ระดับโลกทั้งๆที่เพิ่งเริ่มตั้งไข่แต่กีฬามวยไทยใกล้ที่จะได้รับการบรรจุเข้าสู่การแข่งขันในระดับโอลิมปิกในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ชนิดที่เรียกว่าเหลืออีกไม่กี่ก้าวเท่านั้นโดยดร.สุปราณีอุปตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติหรือ เอ็น เอส ดี เอฟ หนึ่งในผู้ร่วมผลักดันให้มวยไทยไปสู่โอลิมปิกได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่าหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ผลักดันมวยไทยไปสู่โอลิมปิกก็คือสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือ อิฟมา ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา อิฟมา ได้ดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อขึ้นสู่โอลิมปิกโดยยื่นเรื่องต่อวาดาหรือองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกเพื่อให้พิจารณารับรองว่านักกีฬามวยไทยไม่มีการใช้สารต้องห้ามหรือสารกระตุ้นซึ่งผ่านไปด้วยดีจากนั้นอิฟมาได้เข้าเป็นสมาชิกสมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติซึ่งเดิมคือ Sport Accord ซึ่งเป็นองค์กรกีฬานานาชาติที่ประกอบด้วยสหพันธ์กีฬานานาชาติชนิดต่างๆที่เป็นอิสระรวมถึงองค์กรกีฬาสากลและองค์กรจัดการแข่งขันกีฬาอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามด้วยการเข้าเป็นสมาชิก เอ ไอ เอ็ม เอส ซึ่งเป็นตัวแทนของสหพันธ์นานาชาติ ยี่สิบสาม แห่ง ซึ่งนับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านการพิจารณาของสเตฟาน ฟ็อกซ์ ประธาน เอ ไอ เอ็ม เอส แต่ อิฟมา ก็ทำสำเร็จ และล่าสุดมวยไทยได้ผ่าน เอ ไอ เอ็ม เอส ขึ้นไปสู่การพิจารณาของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี เพื่อเตรียมบรรจุอยู่ในกีฬาโอลิมปิกแล้ว โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กรุงโตเกียว ที่ประชุมสมัชชาใหญ่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี ครั้งที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบแปด ได้มีการลงมติอย่างเป็นทางการให้สหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือ อิฟมา ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการให้เป็นสหพันธ์กีฬานานาชาติอย่างเต็มรูปแบบซึ่งถือเป็นการปูทางไปสู่การบรรจุแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมส์ในอนาคตอันใกล้ดร.สุปราณีกล่าวต่อว่าเมื่อถึงจุดนี้สิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปคือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและ อิฟมา จะวางแนวทางว่าจะทำอย่างไรให้มวยไทยถูกบรรจุอยู่ในการแข่งขันซัมเมอร์โอลิมปิกโดยอันดับแรกต้องพยายามผลักดันให้ประเทศซึ่งมีแนวโน้มจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเลือกมวยไทยให้เป็นหนึ่งในประเภทกีฬาที่จะทำการแข่งขันในโอลิมปิกลำดับต่อไปคือต้องทำให้ทวีปต่างๆทั้งห้าทวีปที่อยู่ในโอลิมปิกอันได้แก่ทวีปแอฟริกาทวีปอเมริกาทวีปเอเชียทวีปยุโรปและทวีปโอเชียเนียจัดการแข่งขันมวยไทยโดยประเทศเหล่านี้ต้องรู้สึกว่ามวยไทยเป็นกีฬาที่สนุกและได้รับความนิยมซึ่งเราจะใช้การถ่ายทอดสดแบบออนไลน์เป็นช่องทางในการผลักดันให้มวยไทยได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นเนื่องจากปัจจุบันการสื่อสารเป็นออนไลน์หมดแล้วดังนั้นการแข่งขันชกมวยสามารถถ่ายทอดผ่านระบบออนไลน์ไปประเทศต่างๆได้แบบเรียลไทม์ซึ่งที่ผ่านมามีประเทศที่ให้การสนับสนุนมวยไทยมากพอสมควรเช่นการที่ได้จัดการแข่งขันมวยไทยในการแข่งขัน World Games มีการแข่งขัน สามสิบ ชนิดกีฬาที่เมืองเบอร์มิงแฮมมลรัฐอลาบามาประเทศสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างมากชาวอเมริกาได้เห็นว่ามวยไทยสนุกและเป็นที่ชื่นชอบของเด็กอเมริกันซึ่งผลการประเมินการจัดงานดังกล่าวส่งผลให้โอลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกาและพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกาให้การรับรองกีฬามวยไทยให้เป็นหนึ่งชนิดกีฬาที่เขาสนับสนุนทั้งที่ปกติการรับรองกีฬาที่ต้องใช้เครื่องป้องกันในระหว่างการแข่งขันนั้นเป็นไปได้ยากมากซึ่งถือเป็นความสำเร็จของการผลักดันมวยไทยในทวีปอเมริกาเหนือขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Manager Online อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ